สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีอาหารเสริมนะคะ
เบียร์ขยับไป
เป็นผลไม้
อืม
บด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มาให้น้องเจนเนี่ยลองทานค่ะ นี่จะบอกว่าแอบทานไปครึ่งถุงแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเจนทานโชว์ต่อเลยลูก นี่แพ็กเกจนะคะ น่ารักมาก แล้วก็คุณแม่นะคะ ท่านไหนที่แบบออกไปข้างนอกนะ ก็สามารถที่จะพกออกไปได้สะดวกง่ายได้ <laughs> เจนผิดด้าน
หกหก
นี่ลูก นี่ลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะกินโชว์ลูก บีบใส่ปากไปเลย นี่ อร่อยไหมคะ ย้อย
มันเยอะ
เยอะ
มันเยอะ
ตืดตืดตืดลูก บ้านนี้ค่ะกินเลยเถอะ ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นพัฒนาการของลูกนะคะ นี่นะ อ่ะ อร่อยไหมคะ วันนี้น้องเจนทานรสอะไรคะเนี่ย แอปเปิ้ลแล้วก็กล้วยนะคะ นี่ อิ่มยังลูก แบงค์ไปละ เจน เจนแบงค์ไปละ เจนครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อ่ะ เอาอีกใช่ไหม
อ่า
เอาอ่ะ เอาอีก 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 หนึ่งสองสาม อืม อร่อย ชิมไหมป๊าป๊าชิมไหม
อืม ชิมละ
อ่า กินกันทั้งบ้านค่ะ
อืม อร่อยนะ
อืม อุ้ยอร่อยอ่ะ
รสมันคุ้นๆมากเลย
ดีงาม ค่ะ เออนั่นสิ
อืม